สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการ ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ ตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับ 27 พฤษภาคมก็ JK18 นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงนะครับแล้วก็ช่วงที่ 2 ก็รับชมต่อได้ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับค่าดูก็ 1,000 บาทนะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเนรมิตทุ่งสงมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าพยัคฆ์ชนชนอาร์ตมวยไทยนะครับสู้กัน113นะครับ เนรมิตเนี่ยมา 113.2 นะครับลดไป 0.2 ครับผลงาน2ไฟหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับเนรมิตก็มีแพ้เพชรเมืองไทยนะครับแล้วก็แพ้เจ้าลูฟี่ตองพัทลุงนะขณะที่คู่ชกนะครับพยัคฆ์ชนนะครับพยัคฆ์ชนมา103 113.8 ลดไป 0.8 นะครับผลงานก็มีชนะน็อกรุ่งอนันต์นะครับและก็ชนะน็อก เจ้าเสน่ห์พยัคฆ์นะครับผลงานแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์ชนนะครับ2ไฟหลังชนะรวดเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นการชนะน็อกคู่ชกทั้ง2ครั้งเลยนะครับก็เลยชอบไปที่พยัคฆ์ชนนะครับส่วนคู่ที่2ครับขาวสดงอกบางกะปินะครับเจอกับมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับขาวสดเจอกับมงคลเพชรนะครับขาวสดนะครับผลงานไฟล่าสุดมี แพ้เจ้าเพชรนะครับขณะที่มงคลเพชรนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2เจ้าเพชรใหม่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ขาวสดนะครับก็มีเสี่ยเงาะบางกะปิให้การสนับสนุนนะครับคู่นี้ชกกัน113 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับขุนไกรสวังเสือครับเจอกับพร้อมยออันดามันนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด122นะครับขุนไกรมา 122.2 นะครับลดไป 0.2 ลดไปนิดเดียวนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับมีลูกจุกจิกผลงานก็มีชนะ น็อกซ้ายนครนะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้าเพชรนายาขณะที่คู่ชกนะครับพร้อมนะครับพร้อมเนี่ยมา 121.8 ขาดไป 0.2 นะครับ2ไฟล่าสุดเนี่ยก็แพ้รวดเลยนะก็มีแพ้เจ้าเพชรตาเสือนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่3เจ้าซันเดย์นะครับคู่นี้ชอบขุนไกลนะครับขุนไกลสวังเสือส่วนคู่เอกครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับวันนี้เจอกับเจ้าเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองนะครับสองฝั่งโขงนะครับก็เป็นเพชรมวยเข่านะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงครับ <coughs> เคยชนะมา2ครั้งแล้วนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับของเจ้าสองพยัคฆ์เนี่ยก็มี แพ้เจ้าเพชรสิริชัยนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่2สุยันเล็กนะครับแล้วก็ไปแพ้น้ำพองน้อยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับคู่ชกเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับหรือว่าเจ้าเด่นเกียรติภัทรพันธ์นะครับก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมเด็ดเพชรสีทองนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็เสมอลูกนิมิตนะครับแล้วก็ไปแพ้เด่นทุ่งทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่2ฝั่งโขงนะครับวันนี้มาลุ้นดูว่าจะกดแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับชนะเป็นหนที่3นะครับมวยชอบผมช่วงแรกนะครับชอบขุนไกลและก็2ฝั่งโขงนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็รับชมต่อได้ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1ช่วงที่2ก็ อาคิราเดชเพชรสีทองนะครับวันนี้เจอกับยอดเจริญทองใต้คูบอลนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด103นะครับมาขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับอาคิราเนี่ยมา 102.6 ขาดไป 0.4 ขณะที่ยอดเจริญทองนะครับมา 102.8 ก็ ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่อาคิรานะครับส่วนคู่ที่2นะครับชิคาดะสวนอาหารปีกไม้นักชกจากญี่ปุ่นนะครับเจอกับเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญราชวินิตบางแก้วนะครับแล้วก็คู่ที่3ช่วงที่2นะครับเพชรบัญชาทอพาน47นะครับเจอกับตั๊กแตนทองชอชนะชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรบัญชานะครับแล้วก็คู่เอกช่วงที่2นะครับเพชรอนันต์ทอพาน47นะครับวันนี้เจอกับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับเพชรอนันต์เจอกับเพชรชุมพรนะครับเจ้าเพชรอนันต์เนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้ ยอดมณีนะครับแพ้ยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรอนันต์นะครับเพชรอนันต์ทอพาน47นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ